ปั่นจักรยานจากไทยไปตุรกีนะครับ ปั่นจักรยานจากไทยไปตุรกีนะครับโหทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่เมืองรีเซ่แล้วนะฮะอยู่ในประเทศตุรกีนะผมดีใจมากเลยแต่ก่อนอื่นโอ้โหผมมาดู หน้าตัวเองสภาพตัวเองแบบ ยับเยินมากครับหลังจาก ปั่นจักรยานมานอนดึกแล้วก็แบบหลายๆอย่างเนาะร่างกายมันใช้ไปเยอะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเราค่อยไปขุนอีกทีนึงแต่วันนี้ดีใจมากคือเราได้ถึงประเทศตุรกีแล้วครับเมื่อคืนเนี่ยเรามาถึงที่นี่เนาะเมืองลิเซ่เนี่ยบัสมาถึงประมาณก็คือตี 2เราก็เลยหาที่กางเต็นท์กันก็คือเราได้ที่กางเต็นท์ตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นฟุตบาทนะครับเกาะกลางถนนสิเกาะกลางถนนฟุตบาทเนี่ยฮะในเมืองลิเซ่เนี่ยเราก็เลยตรงนี้ดูแล้วมันร่มแล้วก็ปลอดภัยนะฮะเราก็เลยมากางเต็นท์กันตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ที่เรามากางเต็นท์ว่าเนี่ยเรากางกันตรงไหน นี่คือฟุตบาทในเมืองลิเซ่นะฮะ เรามากางกันอยู่กลางฟุตบาทซึ่งมันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่ เราก็เลยมากางใต้ต้นไม้นี้ นี่ฮะ นี่เป็นจักรยานของเราครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะครับเลาะทะเลดำไปในเมืองลิเซ่เนี่ยเพื่อไปอีกเมืองหนึ่งฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วตุรกีใกล้แล้วอีกนิดเดียวอังการาก็อีกไม่ไกลเลยครับอีกประมาณ600โล500โล600โลนะ โอเคเจอกันนะครับ นี่นะฮะทุกคนตอนนี้ก็ เก็บเต็นท์ที่เรากางอยู่เมื่อกี้นี้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เราต้องมาหาซิมที่ประเทศตุรกีแล้วครับ นี่บรรยากาศเกาะกลาง นี่ที่เรานอนคือตรงนี้นะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมเจอร้านซิมการ์ดแล้วนะครับที่ว่าเมื่อกี้พี่ชายคนหนึ่งขับรถยนต์นำผมมานี่ฮะซิมการ์ด เดี๋ยวเราจะมาเปิดซิมการ์ดกันที่นี่ของประเทศตุรกี นี่จะเป็นบรรยากาศช็อปร้านซิมการ์ดในประเทศตุรกีนะครับ
Bro, when did you come to Turkey? Yesterday.
ทำดูดีนะเนี่ย
We arrived today.
วันนี้เราจะมาเปิดซิมการ์ดกันที่นี่นะฮะ
This package Oh, Turkish Puma, Turkish Puma, not tourist.
ผมก็ได้ซื้อซิมการ์ดไปแล้วนะครับแต่ราคาแพงมากทุกคนแค่20กิกเอง ราคาต้อง 1,600 บาทไทย โอเคแต่ก็ใช้ไปก่อนครับเข้ามาแล้ว ได้ซิมการ์ดมาแล้วพาไปดูบรรยากาศในเมืองลิเซ่นะครับนี่ฮะทุกคน ถนนก็จะทำเป็นเหมือนหิน ก้อนหินมาเรียงกันหินลอยนะฮะแล้วก็บรรยากาศบ้านเรือนก็ แตกต่างไปจากเดิมเยอะเลย นี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแลกเงินในเมืองลิเซ่นะฮะ นี่เงินผมก็เหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่นี้กับเหรียญเดี๋ยวเราจะไปแลกกัน เป็นเงินตุรกีจากเงินของประเทศจอร์เจียนี่ฮะ เนี่ยตอนเช้าต้องมาหาอะไรกินก่อนครับ ในเมืองริเซ่นะฮะประเทศตุรกี และนี่คืออาหารตุรกีนะครับผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะฮะทุกคนผมจะพามาดูเมนูที่ผมสั่งเป็นอาหารตุรกีวันนี้ มันก็แปลกๆหน่อยนะ <laughs> ผม
Benim
นี่ฮะ
Benim adım Hafiz.
เนี่ย
Hafiz.
ผมไม่สั่งข้าวเลย เพราะว่า ข้าวเนี่ย
Hafiz, Hafiz.
ข้าวที่เนี่ยจะเป็นเหมือนข้าวมันมันเลี่ยนมากเนี่ยนี่ฮะ
Musa, mashallah.
ข้าวแบบนี้เลย
Munir.
ผมก็เลยเลือกที่จะสั่งแบบนี้ฮะ
Munir.
แล้วก็กินกับขนมปังนะ แล้วก็ผมก็จะกินกับโยเกิร์ต เพราะว่าไม่ไหวข้าวที่นี่มันมาก โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน นี่ฮะทุกคน
You going to jail for talking about him?
จะลองกิน ดู อันนี้จะเป็นถั่ว
And then no problem.
ก็ใช้ได้อยู่
Then no problem for me. I can talk, yeah.
เนี่ย มันคืออะไรไม่รู้ทุกคน
Ah.
มันเป็นเหมือน เรียกอะไรอ่ะ เหมือนผักแล้วก็ยัดข้าวแล้วก็มีไส้ไก่สับด้านในครับ อันนี้เหมือนกัน ใบสะระแหน่ห่อด้วยอะไรไม่รู้ข้างใน <laughs> แล้วก็จะเป็นเนื้อ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะแวะเข้ามาใน DIY จะมาหา power bank ในการชาร์จแบตเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแคมปิ้งอีกหลายวัน แล้วก็ถ่ายวิดีโอเนี่ย แบตตอนนี้ไม่ค่อยจะพอเลยครับเดี๋ยวเราต้องมาดู ว่ามีไหมในนี้ DIY ในประเทศตุรกี อ๋อ DIY ก็เหมือนบ้านเราเลยครับ เหมือนผมจะเจอแล้วครับทุกคน ตอนนี้นะฮะผมก็ปั่นจักรยานอยู่เลียบชายทะเลดำ ที่ทุกคนเห็นด้านขวานี้นั่นคือทะเลดำนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆ ทะเลดำเนี่ย น้ำมันจะออกดำๆสมชื่อเลยครับ ทะเลดำ และนี่ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นนี่คือเลนจักรยานนะครับ กับเลนวิ่ง ทำดีมากเลยนะที่ตุรกีก็คือว่าเลนเนี่ยจะเลาะชายทะเลดำไปเรื่อยๆตลอดหลายๆเมืองครับสบายด้วยครับทุกคนปลอดภัยจากรถยนต์ นะฮะก็จะมีศูนย์อาหาร อยู่ใกล้กับทะเลดำ แล้วก็หน้าข้างบนน่าจะเป็นจุดชมวิวนะครับสำหรับคนที่จะมา ชมวิวทะเลดำครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ทุกคนดู บรรยากาศทะเลดำนะครับ ในประเทศตุรกี นี่ฮะทะเลดำ น้ำมันจะออกดำๆสมชื่อเลยครับทุกคน มันจะไม่ออกฟ้าเหมือนทะเลบ้านเรานะครับ เนี่ยตรงนู้นก็มีคนเล่นน้ำอยู่ บรรยากาศน่าเที่ยวอยู่นะฮะปกติแล้วอากาศที่จะเย็นแต่เรามาจังหวะช่วงที่มันร้อน อบอ้าวมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกันไปต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้หน่วยสำรวจเราลงไปดูน้ำก่อนนะครับ ว่าน้ำมันเค็มหรือเปล่า ว่าเราสามารถลงเล่นได้ไหม เนี่ยฮะหน่วยตรวจสอบน้ำลงไปดูแล้ว ตอนนี้นะครับ ทุกคนผมก็มาแวะซื้อน้ำแล้วก็ขนมปังที่อยู่ในถุงนี้ โอ้ที่นี่ล้อทะเลดำมาลมแรงแล้วก็ร้อนมากดูจากหน้าผมเนี่ย ดำมากเลยแต่ที่เราแวะก็คือเหมือนเป็นปั๊มน้ำมันฮะเนี่ยปั๊มน้ำมันเชลแล้วก็จะมีร้านค้าด้านใน ทำดีนะฮะแล้วมีห้องน้ำด้านในด้วยเมื่อกี้อยากพาไปดูมากเลย ห้องน้ำข้างในมินิมาร์ท ร้อนร้อนร้อนแล้วแบบว่านั้นเหนียวเหนียวอะร้อนแบบร้อนแบบทะเลอะ ตอนนี้นะครับก็กินอะไรกันเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะฮะปั่นจักรยานกันไปต่อเลย โอ้โห อากาศทำไมที่นี่มันร้อนจัง Let's go ไปลุยกันต่อ นี่นะทุกคนผมปั่นจักรยานมาระหว่างทางเส้นทางทะเลดำ เจอเครื่องบินของประเทศตุรกีเนี่ยมาตั้งโชว์ไว้อยู่ตรงข้าม กับทะเลเลยนะฮะนี่ น่าจะเป็นเครื่องบินปลดประจำการ ที่ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือในประเทศเนี่ยฮะตุรกีเนี่ยตั้งแต่ผมมาเนี่ย ผมจะเห็นตึกแบบเนี้ยเยอะมาก ตึกแบบเนี้ยมีแต่ส่วนใหญ่จะแบบบ้านเป็นหลังผมเห็นได้น้อยมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตึกคนที่นี่ก็อยู่เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดอะฮะทุกคนบ้านเป็นหลังเห็นได้น้อยมากครับผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าน่าจะเกี่ยวกับการจัดการของรัฐบาลแน่หรือว่าให้คนเนี่ยมาซื้อคอนโดซื้อตึกอยู่กันในแบบอยู่เป็นตึกแบบเนี้ยไม่เหมือนบ้านเราอะแบบก็ยังมีแบบบ้านเป็นหลังเยอะมีจัดสรรเยอะนะบ้านโครงการ แต่ที่นี่ส่วนใหญ่ผมเห็นแล้วจะเป็นตึกซะส่วนใหญ่ ผมรู้สึกว่ามันแออัดไปนิดนึง <laughs> ตอนนี้ความร้อนก็เริ่มลดลงแล้วทุกคนเริ่มเย็นแล้ว5 โมงเย็นแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะลงเขานะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ยังปั่นเลาะเลียบทะเลดำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเส้นที่เราจะปั่นเนี่ย เราจะปั่นเลาะทะเลดำไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปตัดซ้ายเข้าเมืองคาร่านะครับ บรรยากาศลงเขา ครับขณะที่ผมปั่นจักรยานมันเนี่ยมันร้อนมากเลยครับ แต่ผมเนี่ยกำลังจะมาล้างหน้ากำลังจะไปล้างเลยฝนตก ตอนนี้ฝนตกอยู่นะ โอ้โหแบบ เจอน้ำแล้วก็ ฝนตกลงมาพอดีทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปล้างหน้าก่อน ข้อดีของที่นี่นะครับจะมีก๊อกสาธารณะแบบเนี้ยในจุดหลายๆจุดในเมืองตุรกีเลยนะนี่คือข้อดีของที่เราสามารถใช้น้ำฟรีได้เลย ตอนนี้นะฮะทุกคนผมก็มาแอบฝนอยู่ใต้สะพานลอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากครับเราไม่สามารถปั่นได้นะฮะแล้วตอนนี้ผมอยู่เส้นทางทะเลดำตุรกีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ฝนตกหนักแล้วนี่ฮะ วันนี้เป็นร้านอาหารแล้วก็ฝนตกแล้วนะฮะ นี่ฝนตก โหวันนี้ร้อนมาทั้งวันเพิ่งมาตกตอนเย็นเนี่ยจะมืดอยู่แล้วทุกคน น่าจะตกมาเร็วๆกว่านี้หน่อยเราจะได้ไม่ร้อนมากได้สดชื่น โอเคเดี๋ยวฝนหยุดแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ ที่ผมว่าที่ตุรกีนี่เจ๋งอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมเห็นนะก็คือนี่ทุกคน ที่เนี่ยเมื่อกี้ผมไปเข้ามาแล้วเนี่ยห้องน้ำสาธารณะนะครับก็คือจะมีตลอดทางเลยถ้าตรงไหนแบบมีชายหาดให้ทุกคนได้ลงเล่นน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนก็คือจะมีห้องน้ำฟรีให้ประชาชนได้มาเข้านะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วสะอาดมากมีกระดาษเช็ดชู่ให้ด้วยแล้วก็ตลอดแนวของทะเลดำนะฮะ ก็จะมีแบบฟุตบาทไหลทางก็ทำมาดีครับทุกคน โอ้เจ๋งมากเลยตลอดทางที่เราปั่นจักรยานมา นี่นะเราก็จอดดูทำเล
ที่กางเต็นท์ใต้สะพาน
ในการหาที่กางเต็นท์อยู่นะครับเดี๋ยวดูทำเลของผมนี่ผมกำลังดูทำเลอยู่ อันนี้จะเป็นริมทะเลดำนะครับ กำลังหาทำเลในการแคมปิ้งอยู่ครับทุกคน นี่ขนาดฝนตกลงไปแล้วนะครับยังรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวเลย ถ้าฝนไม่ตกนี้ก็จะร้อนกว่านี้อีก เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์นอนกันก่อนนะครับทุกคน จากไม่ได้อาบน้ำมา2 วันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแวะอาบน้ำที่มัสยิดที่นี่นะครับ เนี่ยฮะด้านหลังผมเนี่ย มัสยิดในประเทศตุรกี เดี๋ยวด้านล่างจะมีห้องน้ำอยู่ นี้ก็ นี่ฮะมัสยิดนี้ก็จะติดกับทะเลดำนะฮะอันนี้จะเป็นทะเลดำ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แต่ผมจะไปอาบน้ำก่อนรู้สึกเน่ามากทุกคนเพราะว่าเหงื่อทั้งเหงื่อทั้งแบบนอน2 วันแล้วครับที่ไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะฮะ นี่ก็อาบน้ำมาเสร็จแล้วนะครับโหทุกคนรู้สึกสดชื่นมาก รู้สึกแบบไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วโอเคเดี๋ยวทีนี้เราก็ต้องไปหาที่นอนกันต่อครับเราอาจจะนอนได้แถวนี้แหละครับ ตอนนี้นะฮะผมก็มากินข้าวตรงข้ามมัสยิดนะครับนี่จะเป็นร้านอาหารที่เรามากินข้าวเย็นวันนี้ อาหารแปลกๆอะไรผมกินไม่ได้เลย แพงด้วยราคาที่นี่อาหารต้องกินแพงมาก และนู่นคือมัสยิดที่เรา นอนนะครับเรานอนข้างๆมัสยิด นี่ปั๊มที่เรา อาศัยชาร์จ power bank ไว้ ก็เดี๋ยวรออาหารมาครับ นี่นะครับเบอร์เกอร์สไตล์ตุรกีที่ผมสั่งมาฮะ ก็จริงๆก็ไม่ค่อยถนัดเบอร์เกอร์เท่าไหร่แต่ก็ต้องกินครับเพราะว่าสารอาหารไม่ถึงตอนนี้ผอมแห้งแรงก็น้อย หอมดีทุกคน สรุปที่นอนของเราในคืนนี้นะครับนี่ฮะ ก็คือตรงข้างมัสยิดนะครับนี่ตัวนี้เป็นมัสยิดในประเทศตุรกี และตรงนี้เป็นห้องน้ำชายนี่เป็นห้องน้ำหญิง และนี่ฮะคือเต็นท์ของเรา นี่ฮะเรานอนตรงนี้ฮะแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วด้วยครับ แต่ก็น่าจะนอนได้อยู่เพราะว่าเต็นท์น่าจะกันน้ำได้ระดับหนึ่งสรุปแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เราก็ปั่นจากเมืองลิเซ่มานะครับมาถึงเมืองนี้ วันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้เลยครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณมากๆครับ ขอตัว ลาไปเลยนะครับฝนตกแล้วทุกคนบ๊ายบาย